ไฟแช็ก ได้ไหม
พ่อค้าแม่ค้าผู้จำหน่ายเครื่องดื่มเด้อ ไอ้ไปก็สมัครเป็นทรัพย์สินนะครับ เป็นตามกติกาของทางวัดเพิ่นได้แจ้งล่วงหน้า
โอ้ยนั่น
ให้ยืมบ่ได้ดอกคนยังเจ้าว่าหนาไว้ใจของข่อยสิเสีย
ไปติดให้แน่ไปติดให้แน่
ไม่แซ่ข่อยสิเสือเจ้า
จะต้มสุกี้สุกินนี่
เสียใจบ่ได้ ไอ้จังไดไฟมันสิใหม่ไหม
ฮะ
หมูกระทะบอกพี่แจ๊กกี้
จะต้มสุกี้ให้ค่ะ
หิวข้าวแล้วค่ะ
อาหารจากหมู่สองเลยนะนี่
หิวข้าวแล้วค่ะ หมูสองแพ้บ่ได้ค่ะมันไข่
บังคับพร้อม บังคับมาซื้อไหมคอยลูกคอยอยากกันเนาะ เพราะว่าเป็นตะไมแต่ไพ่ก็ได้ ต้มสุกี้พี่น้อง เอามาเบิดก็ต้นเสียหนึ่ง มาหลายแท้ พอเมื่อไรวะ หลายแหง ต้มน้ำก่อน ไฟบ่มี ไฟก็เอาเข้าไปหันเลยบ่มีไฟ
เดี๋ยวมีหลอดนึงอยู่มันเป็นหลอดเทียมนะ
เอามาเนี่ย เอามายืมเนี่ย
เจ็บไหน
มีเขากับบ่มีเลย มีแต่มีสองคม งอมาแค่พี่น้อง นี่นะคะ หมูกระทะ ผักกระแบบหลาย ไม่มีไข่ด้วย
ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหน
นั่งหมอครับ อันนั้น
เฮ็ดบาปเนาะ
ไอ้ ลาก ข้ามมานั้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเฮ็ดหยังมุกใหม่มุกใหม่ผู้เดียว
โอ้ยต้มหมูกระทะสุดซ้อกับบอดกิน
หมูกระทะมาจากไสค่ะ
หมูกระทะมาจากหมูสองจ้าหมูกระทะ
หมูสองเอบี
เออ
ไหนก่อร้ายปันใดเดี๋ยวนี้
เอบีหมูสองซื้อมา
แม่นมันจะพอเป็นจะได้กินน้ำบ่
เออได้กินทุกคนได้กินทุกคน
ปาด
ต้องมาบักหลายสุด
หมูกระทะจังไหนจังสิได้ต้ม
เอามันพอมีหมอ ถ้าก็ต้มเอา
เอาต้มเอามันจะกินง่ายแมันบ่
แมน
โอ้ ขอบพระคุณนะคะบ้านเอบีหมู่สองวันนี้สนับสนุนหมูกระทะจากสูตรนี่พี่
ใช่ค่ะ จากเป็นโลคือไรบุ5 โล
เขาออกฉากรับกันบ่นี่
แมนสากซี่ผม
เอากำลังหิวเขาพอดีก็เลยว่า
โอ้ยมีแต่หมูทั้งนั้นเลย
ก็เลยเดินมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น มีอะไรให้กินไหม
เซเตอร์หมูเป็นยังไงเหรอ
เอาจะใส่กันได้ตัว
เซเตอร์หมูไม่ต้องใส่ผัก หมอพ่อบ่น้อหมอเขาหน่อยๆนึง
ว่าต้นละต้มหลายรอบจ้ะ
หมอพ่อใหญ่บ่แล้วต้มหลายรอบเลยต้มรอบเดียวไปเลย
ป้า มื่อนี้สาวแจ็คกี้เขาคั่วเองเลย
เอาต้ม30 กีบใส่น้ำเพื่อกินได้ป่าวะ
อันเพิ่นบ่กินเนื้อค่ะ
บ่กินได้ครับ
เอาเฉพาะหมูใส่ก่อน อันนี้ก็จังไว้เฮ็ดต่างหากก็ได้
บ่แล้วจะเอาหมูกรอบเลยแล้วมักหมูกรอบอยู่เด้
อันนั้นละหมูกรอบก็จังเอาไว้เฮ็ดเขาจังตักเอาที่หลังเพิ่นบ่กินเนื้อเด้ อยู่นี่ก็มีแต่หมูแม่นบ่ล่ะ
แม่น
โอ้
บาดโต
หิวแล้วพี่น้องหิวแล้ว
มันสิบ่ล้นหม้อติ
อ่ะ คันบ่ล้างหม้อหน่อยนี่
บ่
หม้อเบอร์55พี่น้องเบิ่งหมูกระทะกับหม้อปะนี่
กินแบบแข็ง
หม้อเพิ่นนี่เบิ่งเบอร์18นี่ล่ะ
กินแบบแข็งๆเลย นี่ดี
จุกๆไปเลยจ้า เลิศพี่เลิศ โอ้ใส่ไข่พร้อม
ไม่ยังก่อน จักว่าเงี้ย
ประมาณว่ากินน้ำดีละ
บ่บริวารมีน้ำจักเสีย
ได้ยินแต่แน่เด้อแน่เด้อ
วางเลย
พระองค์หลงซื่อชั่วบ่อยาก
ต้มสุกแล้วเอิ้นเด้อว่า
แม่นบ่
ล่ำหลายเรียงหลายเป็นสิ
โอ้ พี่น้อง ปาด วาสนาหมอลำได้กินหมูกระทะหลังห้าน
เอาไม่ ได้อยู่เอาไม่ได้อยู่
เออ
ดีหลายดีหลาย
มาได้เที่ยเลยซื้อหม้อกระทะมาไว้อยู่
ลบออก
เออ มันก็สิยากน้ำมันล่างน้ำหยังแล้วบัดนี้ บัดยามล่ำแล้วนะ
บ่ได้ยินยังไงเครื่องเสียงดังกระโดด
ไว้บ่ยากเลยล่ะก็ซื้อ
บ่ยาก
ยากมองซื้อมากินนี่
มันได้ยินเหมือนบ้านเหมือนเฮียนดอก
ยากมองสิหาซื้อนี่บ่
เออ
มาไปแก้ไหม
เอา โอ้ยหามันนี่ว่าสิขยายมาไปซุ่มถึงว่ามันสาวแจ๊กกี้จ้อย
แง่เห็นว่าส้มถึกน้องแม่ค้าแม่ล่ะ
ว่าสิให้มันได้มุมกว้างสะดอกปัดเป็นหลงกดซุ่ม โอ้
จะขีบมาใส่ยังเหนียว
เอาไว้อะเอาไว้จังลวกน้ำหลังก็ได้ดอก เอา ไปตะคืออยู่ดอกเจ้าพี่คอยฝากความหวังไว้กับเจ้านี่ล่ะ
คันทีมลงนี่คือ
เจ้าย่าเฮ็ดความกับพ่อ
ล้นหม้อเลยนะจ๊ะนี่
น้ำเดือดไปโบเดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งหมอก่อน น้ำยังบ่เดือดอยู่ฝามันไปใส่
หม้อบักใหญ่พี่น้องเมืองในพูดอ่ะ
บ่ได้ฝางุ้มสิพี่
บักหลาย เมืองใน หลายอีหลีนี่คือหมูเรือนนะคะ
น้ำยังบ่เดือดอยู่พี่น้องเป็นน้ำซุปมากกับอันชุดหมูกระทะ
ยาสุมัวตะเล่นเสด็จแม่
น้ำจิ้มพ่อบ่ล่ะ
มาพ่อกันเทสิเทใส่เบิดเลยน้ำจิ้ม
แม่นมหมูหมาคนนี้แหละคือจอมว่างแผน
เฮ็ดเป็นแบบซุกี้
แม่น
คือว่านาง
น้ำจิ้มขวดเดียว
ถูกต้องแล้วพะยะค่ะ
บ่ล่ะน้ำจิ้มสำหรับคนเดียวจังไง
นี่ละคือจอมปั่นป่วน
ไหน
ตั้งแต่ผัวเมียบ้าน
เป็นบ้า
เอาเฮ็ดขวดเดียวเนาะสองสาม
สำโรงผิดกันปากันมือว่างนี่ก็ย้อนนางนี่ละพะยะค่ะ
โอ้หลายอยู่ หลายอยู่หลายอยู่
ไปไม่หาโลแสดงว่าหาชุดหาโล หมูกระทะหาโล
เอาจังสีบอเขาลวกผักก่อน
หมอเบอร์15บ่แล้วลวกยังผัก
อันนี้อมาตย์ชัยโยส่วนนี้อมาตย์
เอาย่านมันล้นหม้อเนาะ
บ่ล้นหรอก
ชัยเย่พะยะค่ะ
แม่นอยู่ติ ถ้ามันล้นหม้อเฮ็ดจังได
บ่ล้นบ่ล้น
ครัวคุณหลีดปะเนี่ย
ครัวคุณรีใช่ค่ะ
ช่วงครัวพวงหลีด
ครัวกะหรี่
ครัวพวงหลีด
อันครัวคุณรีนะของเขาอันนี้ครัวกะหรี่ค่ะ
เอา
อย่าตกใจในเรื่องนี้มีทางแก้บ่
ดีกว่า
เออ หมอลำเพชรนภาหาป่วย
อันนี้เรื่องสุราง
เฮ็ดปากพร้อมเฮ็ดปากพร้อม
ว่าแม่ สวย หมายเลขหนึ่งคือบุญ
ลิปซิงลิปซิง
หาวิธีกำจัดคนต้องแนบเนียนเป็นเส้นตรง
นี่กินง่ายบ่บุ๊
นางสนมเมียน้อย ซ้ำขีไก่
เฮ็ดมือพร้อมเออ
เอาตีนเหยียบ อมไว้ ให้เหม็นตึงทั่ว หาน้ำเดือด
เออ
หาน้ำเดือดนะคะ
เอาล่ำทาล่ำทา
อันนี้สิต้มกินผู้เดียวดอกนี้มิตรมือกรอบครับอันนี้
กินผู้เดียวจังไดข่อยกระยางน้ำอยู่
บ่ เจ้าเธอกินเนื้ออยู่บ่
ข่อยกินเบ
หมอลำเพิ่นบ่ให้กินเนื้อ
ิร์ด ข่อยเป็นตลกมือนึงก็ได้เอาให้ข่อยกินน้ำแน่ อ๋อ
เว้าหลายบ่ได้ดอกพี่น้องสิว่าน้ำ
เดี๋ยว
ลายสิฟงใส่
แม่นหยัง
เอาไม่หยังผู้ใดเฮ็ดอิหยังอยู่หันอยู่ทางนั้นไม่หยัง
โอ้ยแต่เขาใส่มากนี่ก็หลายพ่อแห้งแล้ว
เขาบ่ได้ใส่เองมาอุ่นใจ
โอ้
ไปของไป
เอายังจ้า
มันแมนบ่ล่ะพี่น้องมันแมนบ่มันแมนบ่
โอ้จะตามมาหู้เอาไปเลยเด้อ
มันแมนอยู่บ่
แม่ต้องแม่น
ไม่เชื่อไม่เชื่อดู ไม่เชื่อจากแมนนะ
เฮ้ย
ใส่ผมม่วงเพื่อนไอ้ตั้ม
ดอกท่านตะวันบาน
นี่นะครับ
เศร้าอยู่เศร้าใหญ่น้ำเขาจับว่าหรอว่าเขาว่างแผนมาจากไหน
ก็มืดแท้
ดูเขาพี่
มาจากไหน
ไม่คอยเบิร์ดแบนแล้ว
ว่าเห็นหงเสียนหงซองกินเสียนหงเฮ็ดกินมาละพี่น้อง
ไม่ได้ดอก
นี่เอามาห้อยนี่เอามาห้อยนี่
มันแหวกเบิด
มันแบตหมดแล้ว
นี่เอามานี่ดีกว่า
การที่โน้เป็นเรื่องยากเลย แค่ทำตามแผนของฉันจะเป็นที่เรียกของอมาตย์ชโย
โอ้
เมื่อยแม่เมื่อย
ถูกต้องรีบจัดการตามแผนพยาค่ะ
อะไรที่เราลองมาด้วยกัน
เออได้ได้ได้
น้ำห้อนไปเลย
ไปเฮ็ดผมหาเด้อพี่ ไปฝากความหวังไว้กับเจ้านี่ล่ะ
ห้อนอยู่ห้อนอยู่มาเบิ่ง
โอ้น้ำเดือดแล้ว
มาแล้ว
คือว่าน้ำเดือดแล้วสินะ
เอาลงกระเดือนอะไรได้แล้วนะว่าติ เอามือจุ่มเบิ่งเปียง
จูแม่คอยเบิ้งแน่
มันเหลวเอาจุ่มแล้วเนี่ยจะหูจักว่ามันห่อน
เอา
บัววางใจ พอ
เนี่ยมาไกลๆนึกว่าแม่รักเด่น
เอาอ่านไม่ได้รับบ่ฉาก
คนบ่ได้นะครับ
อ่านไม่ได้เรียนเองบ่ฉากเนี่ย
เออไอ้บ่เล่น เอาไปหยังหัวหน้าคือบ่เล่น
เพราะน่ะมีคนของ
เกี่ยวอย่างกับมีคนของแก
มีสองคนมีสอง
ทำไมในกล้องสวยจัง
ไปดีกว่าหิว
กล้องก็ละมืดว่าตาย
อันกล้องมืดมันเป็นน้ำฟิล์ม เป็นน้ำฟิล์มกระบอกเสียงคือมันก็แกล้งที่เจ้าล่ะ พวกกูอยากลงออกนี่ที่เอาเนี้ย พี่น้องไม่จะด่ามาอย่าด่ามานะพี่น้องไปล้างมือและล่ะ แล้วกินอยู่ดอกค่อนๆพอสิเอาเนื้อออกเพราะว่าหัวหน้าหมูข่อยมันบ่เพิ่นบ่กินเนื้อนะคะ
มันไม่มีเนื้อ
โอ้ย
แม่
หัวหน้า
ล่าเตยล่าน่ะ
ไหนกาแฟดู
หัวหน้าเลยจึงรู้จักว่าฉันเป็นคนเกเร หัวหน้าคะอย่าโทษหนูนะคะ ให้โทษซอ มันขับรถบัสคนนี้
เออนี่เลยอ่ะ
ขับรถบัสกลับเลย
โอ้ยนิ่งแห้งนิ่งก็เก้ากินกาแฟว่าอยากนอนเลย
อย่าเก็บผักบุ้งเด้
เนาะ นี่อ่ะ
พอให้เมื่อนะพี่น้อง
เอาเลยกันกันเจ้าเลยมาเดี๋ยว เดี๋ยวมาใหม่
ดำดำ
มาสูนกันเนาะ ครับพี่น้อง
ไปได้ปัญญาสักออกได้อยู่
มา คนแล้วนี่
หมอมันน้อย
หัวมันหน่อย
หาแล้วพี่ ลมลอย ใจ แปดเปื้อนบ่น้อย ในอดีตมันลงฟัง หาอย่างเด มาลบ
กินหมดวงก็ได้เด้เนี่ย
ใจเกินร้อยนี่ไม่คั่วแม่รัด อันนี้คั่วไผ่เนี่ย
อันนี้หมอแม่ครัวใจเกินแสนจ้า แม่ครัวหมอลำใจเกินแสน
ใจเกินแสนนี่ผู้ได้เป็นหัวหน้า
แอนอรดีเป็นหัวหน้าครัวแม่แจ๊ก อันนี้ เอาออกไว้ก่อน
ความ เตือนผ่านทาง สาวน้อยกลายเป็นหนึ่ง ปีแล้วมีเรา อดีตเก่ามันย้ำเตือนทุกที ย้ำเพียงนี้ตะกี้เพียงหน่อยย้ำบ่อยๆเหมือนใจ
อันสุกแล้วเขาก็จะผักกับเส้นลง
ความชั่วของเขาลืมหมดใจสับสนมองว่าแต่เขาดี เขาจากไป เกือบ2 ปีไม่หมดสักทีรอยเปื้อน ที่ใจ สาวในอดีตมันไอ้บ่ได้ให้น้องสาวในอดีตเคยว่าเขาปากมองไปยังน้อย
อันยืมไปข้างไปถามซอกกันแล้วหิวไป
ตั้งมืออาก็ลืมบ่ลืมเขานั้นมันมีอยู่ที่มองหาคำตอบบ่ท่านไป
ไม่ได้กินเขา 2 โมง 2 ทุ่ม มัน อย่างเดียวค่ะ
อยากพักใจออกวางไว้
มีอย่างกระทักมากก็ได้ค่ะ
เอาเงินใส่ตะกร้าหลังน้ำ
กำลังใจเลย
สามลังหา
ขอบคุณค่ะ
ใจทำเลือกทำล้อรักที่แท้
หักหลาย
เก็บใจไว้
วันที่9
ก็นอนหลับติดกัน
ย้ายกลับแล้ว
เลิกจากกันนอนฝันคงจะได้
ขอบคุณค่ะ มาน้ำกันบ่
สบาย
หิวข้าวบ่ซอ
หิว
ต้มสุกี้อยู่ กินว่าสุกี้
สิบ่ได้หากินพร้อมเล่าแต่เราสิหนาบูดเลย
สุกี้ สุกี้หมูสับเอากระต้มอยู่กระทากินพร้อมกันนั่นล่ะ
บ่
ก็ต้องกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาบ่
ป้านข่อยโอ๊ตเขามาตลอดเอ็ดหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลาดลาดลาดแก้ว ต้มมันนี่อยู่ ได้กินแค่ละ
ถ่ายรูปค่ะ ถ่ายบอลหรือว่ามาถามผู้ใดถ่ายบอย ขอแจ็ค ถ่ายรูปกับแจ็ค
อ๋อแจ็คเรื่องฉากเพิ่นขึ้นฉากอยู่ อ่ะ
ถ้าไม่ได้ไปอาจจะ